Wait until my seeds take root.
I guard this place, lest the Watchers return.
โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่
The forest holds many surprises.
ที จี พี แอล Play with You League of League of Legends ครับ ก็
Just a harmless flower.
แล้วดูครับเข้ากันไปก่อนอย่างนี้ครับ
A promising garden.
เอ้ยเมาส์ลอย
Things aren't always what they seem. Live. Just such a busy world.
เออเราก็ตอดกันแรงเหลือเกิน
Venture
โอ้แล้วเฟิร์นบัตรนี่เดลีเก็บไปเชยแล้วหูฝั่งผม แล้วดูแจ็ค แจ็คทำอะไรพ่อแจ็คสเปโร่เข้าไปโอ้ย
Take careful steps. So much more to see.
โห เละเละครับ เละสุดๆ
Come closer.
ดูเขาหูมอร์กาน่าล็อกดาวไม่ไม่ได้ดาวไม่ก็จะตายแล้วมีการช่วยหนี
Carefully.
โอ้โห
Take care.
ตายตาย โอ้ยยีมันโหดขิงมาก แล้วดูครับแจ็คเข้าไปจะเก็บดาวเวนดาวเวนเขาก็วิ่งหนีครับแล้วก็เป็นวาลาที่เก็บไปได้ครับ แต่ทางมัตตยีครับก็ไปสับหัวดาวเวนคืนมาได้เหมือนกันนะ แล้วทีโม่ครับกดมาเลี้ยวหนีออกมาครับมีการดาไปดิ้งไว้แล้วทีโม่จะตายแล้วก็โดนหอกปลากลางหลังขาดไปครับ
Just a harmless flower. My prey thinks itself clever. Such a busy world.
ติดสแนร์ โอ้ยแรงเหลือเกินมันแรงเกินไปปะวะ โอ้ย โอ้โห
The forest holds many surprises.
เกินเพราะจะเล่นแรงแรงขนาดนี้ครับ
Come closer.
แต่แจ็คเข้าไปหัวเฉยเลยแจ็คครับแจ็ค โอ้ shutdown ได้ครับเป็นทีโม่ shutdown นิดาลีได้แต่ดาวเว่นครับ เก็บลงโม่เฉยโอ้โหแล้ว ไอ้วารัสครับแกงง้างมาแต่ไกลครับ piercing shot เก็บไปได้ครับ โหดูถ้าจะยับครับ
So much more to
และทีโม่ไปนะครับไม่อยู่เล่นด้วยแล้วครับ โอ้โหดูครับแจ็คครับใจกล้ามากครับหานกล้าบ้าบิ่นขนาดนี้ครับ
Venture off the beaten.
โอ้โห ยอมพ่อครับพ่อครับยอมนะครับพ่อ โอ้
Promising garden. The forest holds many surprises.
ผมก็รออยู่เนี่ยครับ
Take careful steps.
โอ้โหแล้วดูครับเข้าไปแบบไม่กลัวเกรงอะไรทั้งสิ้นครับ คือไซล่าตายอีกแล้ว โอ้ยิงไม่ถึงอีกโอ้แพ้แพ้ยับเลยครับ ยับยับยูยี่ยับเยินยุบยิก
We took Freljord. We took Valoran. Everywhere we went, men trembled, and the ice followed us. We forged a mighty empire, but it wasn't truly ours, so long as we served.
โอ้ยปวดหัวเลยครับ ยับครับขู่ทีมรู้เป็นฟอร์ฟอร์สกิลกว่า เป็นทีมนี้ครับ ใส่นักเลงมากอ่ะ ยังไม่เวลหกครับสงสัยได้จบจบกันก่อนครับ
Promising garden.
ยังไม่เวลหกครับสงสัยได้จบกันก่อนครับ
Such a busy world.
โดนหอกปลาโดน piercing shot ทีนึงมันก็ล่วงไปแล้วครับ หืม โอ้ Final Spark Final Spark โอ้ยไม่ทัน โอ้สายยกได้สวยครับแล้วอืมแจ็คครับแจ็คแจ็คแล้วแจ็คก็เข้าไปตายครับ เรียบครับ โอ้
Venture off.
ผมไม่อยากจะพูดอะไรครับว่าเกมแรกก็ยับยูยี่ยูยับครับโอ้โหดูครับ พยายามจะสวนเขาครับแต่สวนเขาไม่ตายครับ
So much more to see. Wait until I see the
โอ้โหแล้วนี่ครับเก็บจนได้ครับ
Enemy double kill. Just a humble stroll. Double kill.
โอ้เอาหลังขาด หลังขาดเลยโดนไปทีเดียวอุกเดียว โอ้แรงมากแรงเหลือเกิน ใส่เกมเล็กเท่าไหร่เกมแรกก็จะยับครับ คุณรู้มาสเตอร์ยีครับพยายามยิงแรกครับกดบาเรียมาครับเก็บไปสองมาสเตอร์ยีแล้วก็เป็นแจ็คครับที่เก็บวาระได้แต่ละครับตามมาเก็บมาสเตอร์ยีที่โชว์เก่าตอนตะกี้ไปครับ เลเวลแปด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  คือมันโป๊ skill ไม่ได้เลยครับเอเรียออกมาเป็นสาย เอ ดี ครับ
Things aren't always what they seem.
ไม่ดูดิ ครับลักก็
Take careful steps.
โอ้โหทีเดียวไม่มีใครตามผมก็ตามด้านหลังกันหมดอ่ะ
Life holds many surprises.
โอ้ย โอ้โห ยกสเตนฮอนไว้ได้สามตัวครับ แต่ไม่มีใครเข้าครับมันก็ จบไปครับมันก็จบไปสเตนฮอนไว้ได้สามตัวแต่ไม่มีใครเข้าครับ
This is where the final stand took place.
I come in twos.
นี่นี่โหไม่รู้จะ
They held out for days.
พ่อครับแต่ละตัวครับโอเคครับแจ็คออกไปแล้วครับหนึ่งคนครับเสียสละพีชี่ไปแล้วครับ
Climbed over the bodies of our
Wait until my seeds take root.
pressed the The ones who
โอ้โห
die.
A promising beginning.
ง้างต้องหลบง้างต้องหลบ หืมหอก
Venture off the beaten path.
บักหอกเลย โอ้
You have been slain.
โห ทั้งไฟหน้าตาทั้งเลเซอร์ครับโอ้ย โอ้ไม่รู้จะโดนอะไรมีอีกหนักกว่านี้อีกแล้วครับไม่ดูเอเลียวเข้ามาหวดแล้วทีโมก็ถอยกลับไปครับ โอ้ย มีอะไรมันมันเจ็บหนักกว่านี้ก็ดูครับเข้ามาฆ่าอย่างในป้อมครับ
Wait until
โอ้ เจ็บ
Change us.
Your inhibitor has been destroyed.
The
Forest holds many surprises. Venture off the beaten path. Enemy rampage. Enemy double kill.
เอาจนได้ครับเอาของคืนซะหน่อยอะ
Shut down.
โอ้โห ลูก skill
Enemy
ลูก skill ครับ
kill.
อีไอได้อีกตัวหนึ่งด้วย
Double kill.
ไตล่า
An enemy has been slain.
ไตล่าก็เล่นอย่างนี้แหละครับเล่นกูสิบสิบนาทีเท่านั้นอ่ะสิบเอ็ดนาทีอะชนะแล้ว โอ้ยปวดหัว เฮียดปวดเฮียดเลยครับ
An enemy Take careful steps.
โอ้ เต้นนอนได้ดักได้ดักทำได้ทุกอย่างครับมันทำไม่ได้อย่างเดียวครับคือเอาชีวิตรอดกลับบ้านครับ
Ally has been slain. Come closer.
เอ้ยอย่าฆ่าเขาเลยครับโอ้โหมันปลาครับ มันปลาครับปัดปลาอย่างเงี้ยโอ้ย โอ้ทีโม่ครับชุดเดียวล่วงไปนอนแล้วเกครับ
Your turret has been destroyed.
ยับ
Your turret has been destroyed.
ลาซักลี่อยู่ไหนครับ โอเคเกมแรกครับสิบนาทีครับ นี่เราเข้าเลทหรือว่ามันจบจบไวไปครับเนี่ย
Defeat.
โอ้โห ปวดหัวจี๊ดๆเลย เกมเดี๋ยวไปเริ่มเกมสองกันเลยดีกว่า โอ้โหปวดหัวจี๊ดเลยอ่ะ โอ้โห ถ้าจะบอกว่ากรีดลั่น กรีด